โย่สำหรับคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับสามารถกดติดตามได้ตรงนี้เลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วติ๊กไปทั้งหมดด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผมไป ก็สวัสดีครับผมอยู่กับผม Dice_abc หรือว่า Dice_abc นั่นเองนะครับผมนะซึ่งในวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่าสยาม GTA ออนไลน์นั่นเองนะครับผม IP ผมจะ insert ให้ นั่นแหละครับผม IP ก็ตามนั้นเลยนะโอเคครับผมนะซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมก็อย่างที่ ชื่อมันบอกนะฮะเป็นเซิร์ฟเวอร์ GTA นั่นเองนะครับผมออนไลน์นั่นเองนะครับนะใครที่ไม่มีตังค์นะครับผมซื้อเป็นทางด้าน GTA ตัวแท้นะครับใน Steam นะครับสามารถมาเล่น GTA ใน Minecraft ได้แล้วนะครับผม โอเคนะครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผมอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับให้ถึง 40 ไลค์เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมนะโอเคครับผมขอบคุณมากครับผมนะถ้าอยากจะให้มี EP 2 ให้ถึง 100 ไลค์โอเคป่ะเดี๋ยวผมจะมาเล่นนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะตรงนี้คืออะไรอันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการสมัครหรือ register นั่นเองนะก็ถ้าสมมุติมาตรงนี้นะฮะก็ให้ตรงเข้าไปตรงนู้นเลยประตูนู้นนะฮะอันนี้ก็จะมีทางด้านคำเตือนใช้ตัวเกมเข้าเซิร์ฟ 1.9 นะครับผมขึ้นไปนะคะนะฮะแต่ของผมใช้เป็น 1.12.2 นั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็คือวิธีการโหลด Resource Pack หรืออะไรประมาณนั้นนะฮะแก้ปัญหาภาพไม่ติดนะฮะก็ทำตามนี้เลยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็มีรับของเข้ากลุ่มนะครับฟรีมีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีพวกนี้นั่นเองนะครับผม อย่าลืมเข้ากลุ่ม Facebook นะครับเพื่ออะไรนะเพื่อสอบอาชีพใช่ไหมเพื่อสอบอาชีพนั่นเองนะครับผมหรือเล่นกิจกรรมต่างๆนะฮะและรับของฟรีอีกมากมายนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวพวกกลุ่มพวกอะไรเดี๋ยวผมก็จะทิ้งให้ไว้ใต้ description เลยนั่นเองนะครับผมนะพอเข้ามาแล้วนะครับผมนะมันจะมีทางด้านออนไลน์ตรงนี้เห็นไหมนะครับผมว่า Channel 1 หรือ Channel 2 นะ Channel 1 กับ Channel 2 แตกต่างกันยังไงครับผมจำนวนคนเล่นนั่นเองนะครับผมนะโอเคนะ Channel 1 มีคนเล่นเยอะผมขอไปเล่น Channel 1 แล้วกันนะครับผมนะ โอเคครับผมกดเข้ามานะฮะมันก็จะอยู่หน้าต่างนี้นะครับผม อยู่หน้าต่างนี้นะครับผมมันก็จะมีของมากมายให้เรานะฮะแต่ของผมผมบอกเลยว่าผมแอบเล่นไปแล้วนะไม่ใช่หรอกแอดมิน give ตังมาให้ตั้งเยอะเลยนะครับผมแต่ผมเอาไป ซื้อของหมดแล้ว <laughs> นะครับผมนะซื้อของหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะโอเคถ้าสมมติ resource pack ของใครนะครับไม่โหลดนะครับผมนะให้ทำการมาตรงนี้เลยนะครับผมนะทับ RP นะครับผมเพื่อโหลดภาพ 3D หรือว่า resource pack นั่นเองนะครับผมนะถ้าสมมติยังภาพไม่ติดนะครับหรือโหลดไม่ติดนะฮะคลิกขวาที่ป้ายตรงนี้นะครับผมนะมันจะมีทางด้านลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมนะก็สามารถไปโหลดได้เลยกดโดยการกดตรงนี้นะฮะโดยการกดตรงนี้นั่นเองนะครับผมมันกดไม่ได้โอเคนะครับผมกดตรงนี้มันก็สามารถดาวน์โหลดได้นั่นเองนะครับส่วนถ้าสมมุตินะฮะเซิร์ฟเวอร์นี้ผมบอกก่อนนะครับว่าไม่สามารถทิ้งขยะได้นะเนี่ยกดเนี่ยไม่เห็นปะมันไม่สามารถ drop item ได้นะครับผมแต่ถ้าสมมติอยากจะทิ้งจริงๆทำไงครับพี่ทับ BIN นะครับผมนะเซิร์ฟเวอร์นี้บอกเลยว่าไม่ lag นะครับผมนะแล้วก็เอาขยะไปทิ้งนะสำหรับอันไหนที่แบบอยากจะทิ้งก็ทิ้งไปได้เห็นปะง่ายนะครับผมนะโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะอันนี้ถ้าสมมติพบ bug นะฮะหรือปัญหานะครับโปรดแจ้งแอดมินนะครับผมเดี๋ยวแอดมินนะครับจะให้ของรางวัลนั่นเองนะครับผมนะสำหรับคนที่เจอ bug หรือปัญหานั่นเองนะครับผมโอเคครับผมนะเซิร์ฟเวอร์นี้มีของฟรีไหมครับพี่ทับฟรีไม่เห็นได้เลยนะครับไม่มีของฟรีนะครับผมนะแต่ถ้าสมมติเปิดกล่องตรงนี้นะครับเราจะพบเห็นกับของฟรี อีกมากมายเลยนั่นเองนะครับผมนะของฟรีพวกนี้นะครับผมสามารถเอาไปใช้ได้นะครับผมนะนะครับผมแต่ของผมไม่ต้องไงของผมมีของฟรีแบบว่าโหดๆรวยๆอยู่แล้วนะครับผมโอเคฮะเราก็ไม่ต้องใช้อะไรมากนะ เพราะว่า ผมค่อนข้างที่จะแบบว่า full money อะครับผมโอเค you know full money ผมมา full money นะครับผมนะโอเคแล้ววิธีเล่นเล่นยังไงต่อครับพี่อะไรตรงไหนต่อนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกในการรีวิวเลยนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวตรงนี้คืออะไรครับผมตรงนี้ก็คือวาร์ปต่างๆนานานั่นเองนะครับผมนะ เซิร์ฟ GTA นะครับผมนะทั่วไปถ้าสมมติใครเคยเล่นนะมันก็จะมีของที่ถูกกฎหมายกับของที่ไม่ถูกกฎหมายใช่ไหมครับผมนะซึ่งถ้าสมมุติเราไปทำของถูกกฎหมายนะครับมันก็จะได้เงินโดยที่แบบว่าบริสุทธิ์นะครับผมใช่ป่ะแล้วก็เงินที่ได้มาก็คืออาจจะน้อยหน่อยนะครับผมแต่ถ้าสมมติเราทำของผิดกฎหมายละพี่ของผิดกฎหมายนะครับมันจะได้เยอะกว่านั่นเองนะครับผมแต่เสี่ยงกับตำรวจในเกมนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้มีตำรวจนั่นเองนะครับผมนะแต่ผมบอกเลยนะถ้าสมมติมาเล่นตอนกลางคืนหรือตอนมืดนะครับผมตำรวจไม่มีครับ ตำรวจไม่มีครับผมนะก็เขาก็ไม่สามารถจับเราได้นั่นเองนะครับผมนะใช่เพราะว่าตำรวจไม่มีครับทำไมหรออะไรประมาณนั้นนะครับผมนะโอเคครับผมตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นของถูกกฎหมายนะครับผมของถูกกฎหมายนะครับก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวผมค่อยรีวิวตอนท้ายแล้วกันเนาะส่วนของผิดกฎหมายนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นของผิดกฎหมายนะผมบอกก่อนนะครับผมถ้าสมมติตำรวจในเกมพบเจอนะฮะสามารถโดนทับเจลได้เลยนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งนะครับผมใครที่จะมาฟาร์มพวกแบบว่าอันนี้คือปล้นธนาคารระดับต่างต่างระดับมันต่างกันนะระดับแรกนะครับผมมันก็อาจจะได้เงินน้อยระดับที่2มันก็อาจจะได้เงินเยอะกว่าลำดับแรกนะครับผมส่วนระดับที่3นะครับได้เงินผมบอกเลยว่ารอบละแสนกว่านะครับผมใช่ครับผมนะซึ่งแต่มันต้องใช้ยศสามารถซื้อได้ยังไงพี่แล้วยศนี้มันต้องใช้เงินจริงในการซื้อหรือเปล่าไม่ต้องเลยครับผมใช้เป็นเงินในเกมในการซื้อนะครับเพียงแค่ทับ rank up นั่นเองนะครับ rank แล้วก็ up นะฮะ เดี๋ยวผมจะทางด้าน insert คำสั่งไปแล้วแหละนะครับผมนะอันนี้นะครับผมจะเป็นยศ VIP ที่จะต้องสามารถใช้เงินในเกมซื้อนะฮะยศ VIP มีอะไรบ้างครับผมนะมันมีสามารถทับบินได้ทับ back ได้ทับ set home ได้4ที่ AH ได้20ชิ้นนะครับผมอะไรต่างๆนานาเนาะอันนี้ก็คือเป็นทางด้านแบบว่ายศที่จะต้องเติมในเป็นแบบในโหมดเงินจริงอะนะแต่ถ้าสมมติคนแบบว่าสายฟรีเนี่ยก็มีตั้งหลายยศเลยนะมีทั้งยศ S นะครับยศ I นะครับยศ A นะครับผมแล้วก็ยศ M นะครับแล้วก็ M บวกนั่นเองนะครับผมสูงสุดแค่ M บวกนะครับผมแรงที่5เราไม่สามารถนะครับอัพข้ามขั้นได้นั่นเองนะครับผมนะจะสามารถอัพแบบว่าต้องอัพเป็นเลเวลไปนั่นเองนะครับผมนะซึ่งก็ผมอัพไปแล้วอะครับผมก็ดูดิครับผมดูดิครับผมนะผมอัพไปเรียบร้อยแล้วนะฮะกดปุ๊บไปมันก็จะซื้อให้เลยนั่นเองนะครับผมนะโอเคและอันนี้คืออะไรครับผมอันนี้ก็คือ Warp PVP ต่อสู้ map นั่นเองนะครับผมนะมันก็จะมีห้องสมุดกับ ลักวิวนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูก่อนอันนี้ผมไม่เคยไปดูเลยนะครับว่ามันคืออะไรนะฮะห้องสมุดกับอะไรผมไม่แน่ใจนะอ๋อก็คือแบบว่าเอามาดวลกันนะครับผมประมาณนั้นเนาะเอามาไว้ดวลกันแล้วตรงนี้มีอะไรด้วยนะฮะเดี๋ยวดูก่อน ประกาศเรียนคนคลิกขวาที่ฉันจะได้ของรางวัลอ้าว ผมได้ปืนแล้วผมก็ดิดออกสิ อันนี้นะครับผมจะมีทางด้านเก็บปืนฟรีด้วยนั่นเองนะครับผมนะใช่เก็บปืนฟรีนะครับผมนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอเอาอาหารก่อนแล้วกันนะฮะโอเคอันนั้นก็เหมือนแบบว่าสมมติใครหมั่นไส้กันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็สามารถไปยิงกันในนั้นได้เลยนั่นเองนะฮะและที่สำคัญนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะตายของไม่ตกด้วยนั่นเองนะครับผมนะย่อมเยาสบายกระเป๋าตังค์หรือว่าสบายสำหรับคนที่แบบว่าไปหาของมาแล้วแบบว่าฟาร์มมาแล้วฟาร์มเหนื่อยๆแล้วแบบคือเซิร์ฟอื่นไม่แน่ใจนะครับว่าตายของตกไหมแต่เซิร์ฟนี้ไม่ตกนะครับผมแอดมินเขาบอกนั่นเองนะครับผมนะส่วนอันนี้ก็คือโรงพักนะครับผมนะโรงพักคืออะไรครับพี่ก็โรงพักสำหรับตำรวจให้ตำรวจให้พวกกระบือมันอยู่อะครับผมนะฮะอันนี้ก็คือทับ jail คำสั่ง jail นะครับผมนะตามด้วยชื่อเลเวล1นั่นเองนะครับผมนะโอ้โหดูดิครับผมก็ตำรวจไม่อยู่อะครับผมนะหนูก็ล่าเลยนะครับผมนะอันนี้ก็คือเป็นสำหรับตำรวจนะครับผมนะว่ามีใครอยู่บ้างอะไรบ้างนะครับผมนะก็ประมาณนี้เนาะโอเคครับผมนะทับ spawn กลับก่อนปุ๊บ โอเคครับผมมาตรง spawn เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะspawn นะครับผมแล้วก็มีตรงไหนอีกนะครับผมหัวมังกรนี่คืออะไรครับหัวมังกรก็คือทางด้านDungeon Quest นั่นเองนะครับผมนะเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เนี้ยนะครับผมมันจะมีทางด้าน Dungeon Quest นะฮะ Dungeon Quest มันแตกต่างกันยังไงกับพวกแบบว่าไปตีมอนธรรมดาครับพี่ Dungeon Quest นะครับผมนะเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่มีทางด้านชุดแจกนั่นเองนะครับผมนะแต่สามารถซื้อปืนได้นั่นเองนะครับผมนะแต่ก็ไม่สามารถซื้อทางด้านชุดได้นั่นเองนะครับผมนะก็จะต้องไปฟาร์มนะครับผมทางด้าน dungeon นั่นเองนะครับผมนะแต่ละ dungeon จะแตกต่างกันไปนั่นเองนะครับผมนะใครที่แบบว่าอยากจะได้ dungeon น้อยๆนะครับผมก็ ไปน้อยๆเนาะใครที่แบบว่าโหดๆแล้วนะครับผมก็ไป dungeon ระดับ 3/5 นั่นเองนะครับผมนะมันก็จะเป็นอะไรที่โหดนั่นเองนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวนะครับผมรีวิวคร่าวๆก่อนส่วนตรงนี้คือ warp อะไรครับ warp ซื้อรถนะครับผมจะเป็นทางด้าน ซื้อพวกของรถต่างๆนานานั่นเองนะครับผมนะใช่ซึ่งผมอะเหรอแน่นอนผมซื้อแล้วนะฮะใช่ครับผมซื้อแล้วครับนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าเครื่องบินอันนี้อะไรสักอย่างนะของผมซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะใช่ก็รถก็มีรถอันนี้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 รถจักรยานรถอะไรต่างๆนานาเยอะแยะมากมายครับผมนะซึ่งแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะเสกรถให้ดูนะคือแบบพอดีผมแบบไปซุ่มเล่นมาค่อนข้างที่จะนานนะครับผมไม่ใช่หรอกแอดมินก็เสกมาให้นะครับผมลืมซื้อให้ดูเนาะนะครับผมแต่ตีว่าผมซื้อแล้วกันนะฮะทับ M นะครับผมเพื่อที่จะทำการเรียกรถนะครับผมนะ ผมซื้อรถนี้มา นี่เป็นไงครับผมเป็นไงวิธีการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับโดยการขยับเมาส์นั่นเองนะครับผมมันไม่สามารถกด AD AD ได้นั่นเองนะครับผมและรถนี้นะครับผมบอกก่อนนะครับเป็นรถหุ้มเกราะนั่นเองนะครับผมนะยิงไม่เข้าแน่นอนครับผมดูดิดูดิดูดิโอ้ไม่เข้าก็บ้าเลย <laughs> โอเคแล้วซึ่งในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมบอกก่อนนะครับว่ามีทางด้านเสียงเพลงด้วยนะครับผมใช่เหรอพี่เสียงเพลงยังไงครับพี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเสียงเพลงมันเป็นแบบไหนนะครับผมนะแต่ผมอาจจะเปิดได้ไม่มากนะครับผมนะผมบอกเลยว่าไม่เหงาแน่นอนครับผมใช่นะฮะเดี๋ยวอันไหนว่าอันไหนว่าอันนี้นี่วิทยุดูนะ ดูเดี๋ยวรอก่อน มันจะมาปะ มันจะมาปะ รอสักครู่หนึ่ง นี่ เห็นไหมเห็นไหมครับผมโอ้โหเห็นไหมอันนี้คือจะได้เงินด้วยนะฮะจะได้เงินออนไลน์ด้วยนะครับผมนะโอ้โห ผมบอกเลยว่าผมจะไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ <laughs> อันนี้เปิดคร่าวๆให้ก่อนละกันนะครับผมนะนะครับผมถ้าเปิดเยอะกว่านี้เดี๋ยวผมโดนลิขสิทธิ์นะครับผมนะใช่เพราะว่าให้คุกกี้ทำนายกัน <laughs> ว่าจะโดนลิขสิทธิ์ไม่โดนลิขสิทธิ์นะฮะซึ่งไอของอันนี้นะครับผมบอกก่อนนะครับว่ามันจะมีทางด้าน donate นะครับผมหรือว่าเงิน donate นั่นเองนะครับคลิกขวาเพื่อ donate นะครับผมหรือว่าใช้นั่นเองนะครับผมนะมันก็จะทำการได้เงินนะครับผมนะแล้วก็ได้ของมาด้วยนั่นเองนะครับผมนะแต่ของแต่ละของคือจะสุ่มเอานะครับผมนะ โอเคเนาะนะครับผมนะแล้วมีตรงไหนที่เรายังไม่ได้รีวิวอีกนะครับผม อันนี้ก็คือเติมเงินนะครับผมนะร้านเติมเงินต่างๆนั่นเองมันน่าจะอยู่ตรงโซนนู้นนะมั้งนะฮะไอ้ตรงนี้คือจะเป็นทางด้านของทูนั่นเองนะฮะของทูที่แบบว่าเอาไข่มาแลกแล้วมันก็จะได้เป็นชุดเป็นบล็อก diamond เป็นปืนที่แบบว่าลายสวยๆจ๋าๆจัดๆเหมือน skin ปืนนะครับผมนะประมาณนั้นเลยเนาะนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านปืน RPG ปืนบาซูก้านะครับผมนะปืนอะไรต่างๆนานานะอุ้ยเมื่อกี้ผมเห็นอันนี้นะครับผม มันเป็นแบบอันนี้เห็นปะมันเป็นคืออันนี้นะครับผมนะซึ่งถ้าสมมุติใครเข้ากลุ่มไปนะครับผมจะได้ฟรีไม่ต้องเติมนะจะได้ฟรีโดยที่ไม่ต้องเติมนะครับผมนะใครที่แบบว่าอยากได้ก็ ไปเข้ากลุ่มกันเยอะๆนะกันนะครับผมนะโอเคมันสามารถทำ warp ได้เลยไหมอะนะครับไม่สามารถใช้คำสั่งได้นั่นเองนะครับผมนะใช้คำสั่งได้แค่ไม่กี่คำสั่งนะเดี๋ยวผมขอไปรีวิว warp ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนละกันเนาะนะครับผมนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวตรงทางด้าน spawn นะครับผมนะเพราะว่า warp นี้น่าสนใจมากเลยนะครับผมส่วนตรงนี้คืออะไรครับผมนะคลิกเพื่อไป dungeon นะครับผมฟาร์มชุดนั่นเองนะครับผมฟาร์มชุดเลเวล1ฟาร์มชุดเลเวล2แล้วก็ฟาร์มชุดเลเวล3นั่นเองนะครับผมนะ เลเวลมันจะแตกต่างกันไปนะครับผมความถึกมันจะแตกต่างกันไปแต่ละเลเวลนั่นเองนะครับผมนะแล้วเซิร์ฟเวอร์นี้มันไม่ใช่เป็นแนวยิงปืนอย่างเดียวนะครับผมนะมันเป็นแนวเอาชีวิตรอดด้วยนั่นเองนะครับผมนะทุกคนจะสามารถไปสร้างบ้านได้นั่นเองนะครับผมนะใช่ครับผมนะสร้างบ้านก็เลือกไปสร้างได้เลยนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็จะสุ่มนะครับสุ่มในการสร้างนั่นเองนะครับผมแต่ของผมยังไม่อยากสร้างครับผมนะผมอยากรวยมากกว่าอยากจะสร้างอะครับผมนะใช่เซิร์ฟเวอร์นี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะผมว่า Survival ก็มี MMO นะครับผม 3D แล้วก็ RPG อยู่ในตัวเลยนั่นเองนะครับผมแถมที่สำคัญนะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์แนว GTA นะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะแบบ มีคนเล่นเยอะนะ อันนี้คือผมมาอัดตอนมืดนะครับผมนะ ตอนเช้าหรือตอนกลางวันนี่คนเล่น 30 40 up นั่นเองนะครับผมนะ โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านกล่องออนไลน์นั่นเองนะครับผมคลิกข้างในนี้เพื่อดูของรางวัลนั่นเองนะครับผมนะ แล้วจะเอา key มันได้ยังไงอ่ะ กดคลิกขวาที่ป้ายนะครับผมรับ key ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะ ใช่ แต่ถ้าสมมตินะครับคนไหนที่เป็น VIP นะครับหรือว่าเป็นพรีเมียมนะครับแล้วก็เป็นซูเปอร์นั่นเองนะครับผมนะ สามารถมารับอันนี้เพิ่มได้นั่นเองนะครับผมจะเป็น key เพิ่มพิเศษให้นั่นเองนะฮะ โอเค เรารับ key นี้เราก็เปิด key นี้นะฮะ แล้วมีโอกาสที่จะได้ของ rare ๆด้วยนะฮะ ผมได้กล่อง spawn กล่อง spawn เฮ้ย เฮ้ย ผมได้กล่อง spawn ครับทุกคน ดวงอย่างดี ดวงอย่างดีอะครับ โอ้โห เกินนะฮะ เฮ้ย แล้วกล่อง spawn มันหายากหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผมนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ได้กระดูกเอาไปให้ใครกินวะเนี่ย <laughs> เอาไปให้ใครกินก็ไม่รู้นะฮะแป๊บนึงนะฮะผมมีอีก2 key นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับในการที่เอามาสุ่มก่อนเผื่อผมได้กรง spawn นะครับ ผมเผื่อผมได้กรง spawn นะโหเซิร์ฟเวอร์นี้แม่งโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปกดเปิดดูก่อนนะฮะใช่ว่าจะได้กรง spawn หรือเปล่าเมื่อกี้มันฟลุกหรือเปล่านะหรือว่าระบบมัน bug หรือเปล่านะฮะโอ้โหได้ TNT มายับยับเลยจ้านะครับผมกรง spawn ค่อนข้างที่จะได้ยากนะครับผมแต่ก็ได้จริงนะฮะถ้าสมมุติมีฝีมืออย่างผมอะครับไม่ใช่สิมีดวงดูดินะครับอันนี้ได้กระดูกเดี๋ยวลองไปดูอันนี้ดิอันนี้คือพรีเมียมหรือเปล่าอันนี้คือออนไลน์ X2 นะครับผม เฮ้ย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  protect เกลือป่ะโอเคเอาสุ่มมาอีกรอบนึงนะฮะ อันนี้คือระบบสุ่มนะสุ่มกล่องเฮ้ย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 ได้กรงที่2โอเคครับผมนะสมมุตินะฮะใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมอยากจะได้กรง spawn 1อันนะครับผมนะสามารถมาทักมาหาพี่ได้เลยนะครับผมนะแต่ละ spawn นี้มันคือ skeleton กับซอมบี้นั่นเองนะครับผมโอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจนะครับผมนะฮะอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือ shop ของต่างๆนะครับผมของซื้อต่างๆนั่นเองนะครับผมนะก็กดตรงนี้นะครับมันก็จะมีทางด้านบล็อกทั่วไปนะครับก็สามารถซื้อได้นั่นเองนะครับผมสามารถซื้อและขายได้นั่นเองนะครับผมนะคลิกซ้ายนะครับเพื่อซื้อนะครับส่วนคลิกขวานะครับเพื่อ sell นะครับผมนะมันก็ง่ายๆนะก็คลิกตรงนี้ปุ๊บนะฮะแล้วก็ยืนยันอันเดียวนะครับผมก็ยืนยันไปนะครับผมแต่ถ้าจะขายก็คลิกขวานะครับผมแล้วก็ยืนยันนั่นเองนะครับแค่นี้คือค่าก็ขาดทุนไปแล้ว <laughs> ส่วนอันนี้คือบล็อกตกแต่งต่างๆนั่นเองนะครับผมนะอันนี้คืออุปกรณ์นะครับผมอุปกรณ์นี่ไว้ใช้อะไรนะครับผมนะถ้าสมมุตินะครับน้องเป็นยศแบบพี่อย่างเงี้ยนะครับผมเป็นยศแบบพี่อย่างเงี้ยซึ่งยศก็สามารถเอาไปพวกปล้นธนาคารอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมนะครับผมนะซึ่งในการปล้นธนาคารนะครับมันจะต้องใช้ที่ขุดในการขุดบล็อก obsidian นะครับผมนะยิ่งที่ขุดนะครับผมราคาแพงเท่าไหร่นะครับผมนะมันก็จะทำให้ เรานะครับผมนะได้ขุดเร็วขึ้นนะครับเพื่อหนีตำรวจได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมนะส่วนตรงนี้คือเงินอันนี้ก็คือหมายถึงแบบไปหาเร่อะไรมาขายอะไรอย่างนี้ได้นั่นเองนะครับผมนะไปทำฟาร์มไปตีกงตีแกะเลี้ยงหมูมาทำก็ได้เหมือนกันเนาะสำหรับคนที่แบบว่าเอาใจสำหรับคนที่เลี้ยง survival นั่นเองนะครับผมนะหรือว่าเล่น survival นั่นเองนะครับผมมีคนทักมา Dice_abc จ๋า <laughs> โอเคนะครับผมนะแล้วตรงนี้คืออะไรอันนี้ก็คือของ drop จาก monster นั่นเองนะฮะของ drop จาก monster ก็สามารถขายได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คืออาหารนะครับที่จะให้ซื้ออย่างเดียวไม่ให้ขายนั่นเองนะครับผมโอเคหมายถึงอาหารเผานั่นเองนะครับผม และตรงนี้คืออะไรตรงนี้ก็ food นั่นเองนะครับผมหรือว่าอาหารนั่นเองนะครับผมนะสามารถที่จะ มาซื้ออาหารกินได้ตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะโอเคนะครับผมอันนี้ก็คือสามารถทับ skin ได้นั่นเองนะครับผมนะสามารถทับ skin ได้นั่นเองนะครับผมนะใช่ ก็ทับ skin ตามด้วยชื่อ skin นะครับเพื่อเปลี่ยน skin ตัวละครตัวเองนั่นเองนะครับผมนะนะครับผมและนี่คืออะไรนะครับผม เราเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมมีระบบทับ กันเหรอแต่งปืนนะครับผมแต่งไม่เป็นคลิกขวาดูคลิปนะฮะใน Facebook นั่นเองนะฮะก็คือเขาจะมี Facebook นะครับเพื่อเป็นการสอนแต่งปืนนั่นเองนะครับผมนะก็ สามารถนะครับผมกดคลิกมาตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมคลิกแล้วกด S อะไรประมาณนั้นเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นตารางกิจกรรมนะครับผมนะวันพุธนะฮะ5โมงเป็นต้นไปเอ้ย3โมงเป็นต้นไปนะครับผมจะมีกิจกรรมนั่นเองนะครับผมแล้วก็กิจกรรมตีบอสนะครับสุ่มเลเวลนะครับผมวันอาทิตย์นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คืออีเวนต์นะครับอีเวนต์ต่างๆนานาที่จะได้นะฮะประมาณนั้นเนาะโอเคอ่ะเอาและนี่คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรวะเฮ้ยเรากดซื้อไปเหรอ ไม่ใช่สิ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมได้มาได้ไง <laughs> อันนี้คืออะไร อันนี้คือไข่นะครับผมนะ ก็เป็นน่าจะเป็นของอีเวนต์นั่นเองนะครับผม ส่วนอันนี้คือ gun นะครับผม gun คืออะไรพี่ gun คือปืนเฟี้ยวๆแบบนี้ครับผมนะซึ่ง skin เขาค่อนข้างที่จะเฟี้ยวมากเลยนะฮะ อย่างเช่นนะครับผมสมมุตินะ น้องๆอยากจะได้ปืนปืนหนึ่งเนี่ย น้องๆจะต้องเก็บตังค์เพื่อซื้อนะครับผมนะ อย่างเช่นผมอยากได้ปืนเนี้ย ก็กดซื้อไปเลยปุ๊บ พอซื้อมาแล้วนะครับผมนะ ให้เลื่อนไปตรงที่สล็อตก่อนนะครับผมนะ มันจะทำการเปลี่ยน resource pack ให้เราเองนั่นเองนะฮะ แล้วก็ยิงเลยเห็นนะมาดูดีๆมันจะมีเสียงด้วยนะครับ มันจะมีเสียงยิงปืนด้วย เห็นนะ เห็นนะ โอ้โห อย่างเฟี้ยวอะครับผมนะ เดี๋ยวผมขอเปิดไว้ก่อนแล้วกันนะ แล้วลูกกระสุนนะครับผมสามารถดูยังไงว่าลูกกระสุนอันไหน ใช้อันไหนนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นตระกูลลูกกระสุนอันเนี้ยนะครับผมก็หาดูนะว่ามันตัว A นี่เลยนะฮะ อันนี้เลยเนี่ย ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเรามากดตัว Q นะครับเพื่อทำการชักแม็ก ดูดิชักแม็กอะเฟี้ยวมากเลยอะดูดิดูดูดูปึ๊บปึ๊บมันจะมีคนหยิบแม็กให้นะครับ โอ้โห อย่างน่ารักอะครับผมอย่างเฟี้ยวเลยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปยิงคนให้นะครับผม ส่วนตรงนี้คืออะไรนะครับผม อันนี้คือก็เป็นพวกที่ขุดแร่เนาะ เป็นอุปกรณ์นั่นเองนะครับผมนะ โอเค อันนี้ก็คือสามารถ trade กันได้นะ อันนี้คือจะเป็นคำสั่ง trade กันนั่นเองนะครับผมนะ ถ้าสมมุติแบบว่ามันโยนกันไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ก็ทำการทับ trade นะครับผมตามด้วยชื่อคนนั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็ให้คนนึงรับ trade นั่นเองนะครับผมนะ ส่วนตรงนี้ก็คือ AH นั่นเองนะครับ หรือว่าตลาดโลกของผู้เล่นนะครับ AH เว้นวรรค sell นะครับผมจำนวนราคานะครับผมขายลงในเนี้ยนะครับผมใน AH นะครับผมนะใช่ใช่ครับผมนะมันก็จะมีคนขายเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมนะซึ่งผมไม่ซื้ออะครับทำไมหรอ ทำไมหรอนะฮะ <laughs> เอาจริงๆอะผมอยากจะซื้อนะแต่คือดูตังค์ผมดิโฟกัสไปตรงตังค์ผมดินั่นแหละครับผมนะผมก็เลยไม่อยากซื้อนั่นแหละครับผมใช่นะฮะ จริง <laughs> ตรงนี้คืออะไรครับผม ตรงนี้คือ Protect นะครับผม หรือว่าทับ PS นั่นเองนะครับผมเพื่อดูราคา Protect นะครับผมนะ อันนี้ก็คือจะเป็น Protect Level 1 นะครับผมนะ กว้าง 11 สูง 11 นะครับ ยาว 11 นั่นเองนะครับผมนะ Protect ก็มีขายในเว็บไซต์ด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบว่าขี้เกียจไปฟาร์มเงินนะ แต่ผมบอกเลยนะ ฟาร์มเงินเซิร์ฟนี้ง่ายมาก เดี๋ยวผมไปฟาร์มให้ดูนะครับผมนะ ตอนนี้ผมมีอยู่แสนกว่าใช่ปะล่ะนะครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นคำสั่งนะครับว่า add โพยังไง ลบเพื่อนออกจากโพยังไงนะครับผมนะ แล้วก็ตั้งค่าโพยังไงอะไรยังไงอะไรประมาณนั้นเนาะ นะครับผม ส่วนตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือคำสั่งแก๊งนะครับผมนะลองจุดดูนะ จุดดูนะครับ มันจะมีคำบอกว่าไม่มีแก๊งนะครับผมนะ แต่ถ้าสมมุติอยากจะสร้างแก๊งนะครับผมก็ทับ G นะครับผมตามด้วย create นั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็ชื่อแก๊ง นี่เลย เห็นไหมเราก็จะมีแก๊ง ABC แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสร้างแก๊งฟรีไม่ฟรีสิ เสียตังค์นะครับผมนะไป100,000นะมั้งหรือ 10,000นะครับผมในการสร้างต่อครั้งนั่นเองนะครับผม แล้วคนไหนนะครับผมที่ไม่รู้คำสั่งอะไรนะครับว่าคำสั่งมีอะไรบ้างนะครับผมนะสามารถมาดูคำสั่งคร่าวๆนะครับที่สามารถใช้ได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมก็จะมีคำสั่งทับสกรีนทับกันนะครับผมทับ pay ah shop นะครับแล้วก็ทิ้งขยะนะฮะแล้วก็รับ TP นะครับผมปฏิเสธ TP นะครับผม trade นะครับแล้วก็คุยกับเพื่อนนะครับทางด้าน message นั่นเองนะครับผมแล้วตรงนี้ก็คือทับ R นะครับเพื่อตอบการกระซิบนะฮะแต่ของผมมันจะมีอีกคำสั่งหนึ่งนะฮะทับ M นะครับเพื่อเรียกรถนั่นเองนะครับผมนะโอเคส่วนตรงนี้นะครับผมสัตว์เลี้ยงนะครับผมสัตว์เลี้ยงนะครับสามารถเอาคุกกี้นะครับผมนะมาแลกกับคนนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมนะแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าคุกกี้เอามาจากไหนอันนี้ก็คือการตั้งค่าสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับผมนะมันก็จะมีการตั้งค่าหลายแบบให้เลยนะมันค่อนข้างที่จะเรียบง่ายนะครับผมนะหรือว่าจะทับคำสั่งตรงนี้ก็ได้เลยนั่นเองนะครับผมนะโอเคส่วนตรงนี้คืออะไรตรงนี้คือแมรี่นั่นเองนะครับผมนะแมรี่นะครับสามารถดูคำสั่งนะครับผมได้โดยการทับ M ก็ทับแมรี่นะครับผมนะมันก็จะมีการเด้งคำสั่งให้เนาะทำไมเขาถึงไม่พิมพ์บอกตรงนี้อะครับพี่เพื่อกลัวเซิร์ฟ lag นะครับผมนะเอาจริงๆเขาไม่ได้กลัวหรอกเขาไม่อยากจะให้สายตาน้องเสียไงนะครับผมนะเขาก็เลยแบบว่าย่อให้นะครับผมเป็นคำๆเนาะโอเคส่วนตรงนี้ก็น่าจะรู้กันแล้วเนาะว่าเป็นโซน item นั่นเองนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเรานะครับผมนะมาหาไม่สิเดี๋ยวผมนะครับจะพาทุกคนนะครับผมไปฟาร์มของถูกกฎหมายและผิดกฎหมายกันดีกว่านะครับผมนะตรงนี้คืออะไรครับผมนะตรงนี้คือจะเขาบ่งบอกนะครับว่าอันนี้คือจะเป็นอาชีพนะครับผมนะ ถูกกฎหมายนะครับผมหาเงินแนะนำนะครับแบบถูกกฎหมายก็มีพวกนี้นะฮะส่วนนี้ก็คือผิดกฎหมายก็มีแนะนำพวกนี้นั่นเองนะฮะแต่ของผมอะเหรอแน่นอนครับผมจะพาไปหาเงินแบบถูกกฎหมายก่อนนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะค่อยไปพาหาเงินแบบผิดกฎหมายนั่นเองนะครับผมนะซึ่งสองอันเนี้ยคือได้เงินแตกต่างกันไปนั่นเองครับผมใช่แตกต่างกันไปโคตรโคตรเลยนะฮะผมบอกก่อนนะฮะว่าโคตรโคตรเลยนั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเลยกันดีกว่านะครับผมนะโดยการกด warp นะครับผมไปที่ของกดถูกกฎหมายนะครับผมแล้วก็ผมจะพาไปเก็บพืชแล้วกันนะฮะผมบอกก่อนนะฮะหากล่องอันนี้คือเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะได้ปืนอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแล้วอันนี้มันเก็บยังไงอะ มันเก็บยังไงวะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแป๊บนึงนะอ๋อเก็บตรงนี้ได้เลยนะครับผมโดยการตีพวกเมล็ดตรงนี้นะครับผมนะมันก็จะได้เงินนะครับผมใช่ครับผมมันจะได้เป็นเงินมาเลยนั่นเองนะฮะอันนี้คือเก็บนะเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะครับผมนะได้ทีเท่าไหร่นะแป๊บนึงนะ100 บาทนะครับผมนะอันนี้คือของถูกกฎหมายนะได้ทีละ100 บาทนะครับผมนะก็ตีไปเรื่อยๆตีไปเรื่อยฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมเปิด auto click ฟาร์มไปเรื่อยๆสบายๆไปนะฮะใช่ครับผมนะมันเก็บค่อนข้างที่จะง่ายนะใช่แล้วมันก็เกิดเดี๋ยวมันก็เกิดนะเดี๋ยวมันจะเกิดเองนะครับผมนะไม่ต้องห่วงว่ามันไม่เกิดนะใช่และอย่างคือมันเยอะมากครับผมนะใช่เห็นป่ะแป๊บเดียวก็จะได้แล้ว10,000เห็นไหมครับผมมันค่อนข้างที่จะฟาร์มง่ายนะครับผมนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะแต่สำหรับคนถูกกฎหมายก็ ก็อาจจะแบบว่าช้านิดนึงนะครับผมในการที่จะฟาร์มเป็นเงินนะครับหลักแสนหลักหมื่นหลักล้านอะไรประมาณนี้เนาะนะครับผมแต่ถ้าสมมุติพี่ครับผมไม่อยากฟาร์มเงินอ่ะผมอยากฟาร์มของแล้วไปยิงอ่ะนะครับผมมีเหมือนกันนะที่ผมไปดูนะครับผมก็คือตรงนี้นะครับผมนะหากล่องนะครับผมจะรีทุกๆ15นาทีนะครับผมซึ่งกล่องอันเนี้ยที่ผมไปดูนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นกล่อง ทางด้านได้เงินหรืออะไรนะแต่ผมเห็นว่ามันเก็บแล้วมันได้ของนะครับอย่างเช่นอันนี้ เห็นป่ะมันก็จะมีของต่างๆนานานั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วก็คือเราก็เก็บแล้วใช้ได้ด้วยเหมือนกันนะใช่ครับผมนะ เห็นป่ะดูดิปึ๊บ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 อันนี้คือเหมือนแบบว่าของที่แบบเอาหาไว้ฟาร์มเล่นเลยอะไรแบบลงไปยิงอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมนะเห็นป่ะดูดิครับผมใช่เอ้ยผมขาดหมวกพอดีเลยใส่หมวกไปเลยกันนะฮะ <laughs> ใส่หมวกไปเลยแล้วกันนะครับผมจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคปั๊บปั๊บปั๊บแต่มันจะไม่มีโอกาส drop หมวกเอ้ยโอกาส drop ของดีๆนะมันก็จะแบบว่าพื้นฐานอะไรประมาณนั้นเนาะนะครับผมอุ้ยอาหารพอดีเลยหิวพอดีเลย ประมาณนี้นะครับผมนะอันนี้ดาวผมไม่แน่ใจนะครับว่าตรง scoreboard เห็นไหมมันจะมีรูปดาวผมไม่แน่ใจนะครับว่าติด5ดาวแล้วมันเป็นอะไรดาวนี่ผมเปรียบเสมือนเลเวลหรือเปล่าน่าจะเปรียบเสมือนเลเวลนะครับของเรานั่นเองนะครับผมใช่น่าจะนะ หรือว่าเปรียบเสมือนแบบว่ามึงกำลังโดนไล่ล่าอะไรอย่างงี้เปล่า <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูแบบว่าของแบบว่า ไอ้นี่กันเลยดีกว่านะครับของผิดกฎหมายนะของผิดกฎหมายเลยแล้วกันนะครับว่าผมจะเอาเป็น rank สูงๆเลยนะครับผมสำหรับของผิดกฎหมายนี่เลยนะฮะโอเคอันนี้คือปล้นธนาคารนะครับปล้นธนาคารยังไงครับพี่นะครับผมนะเห็นตรง obsidian ตรงนั้นไหมครับผมนะเห็นที่มีคนแบบว่าขุดไปแล้วนะน่าจะมีคนขุดอยู่นะฮะโอเคนะครับอันนี้เราต้อง friendly กันก่อนนะครับผมนะครับแล้วจะดูยังไงครับผมว่ากล่องอยู่ตรงไหนนะฮะก็กดไปตรงนี้เห็นไหมครับผมมันจะทุบไปนะฮะแล้วก็เปิดกล่องปุ๊บเห็นตรงทางด้านตรงแชทไหมครับผมมันจะบอกว่าได้รับโกเท่านี้เท่านี้นะครับผมนะอันนั้นก็คือจะเป็นเงินที่ได้นะครับผมนะเห็นปะมันก็จะเป็นการที่แบบฟาร์มเร็วมากเลยนะเนี่ยเปิดกล่องไปปุ๊บได้เปิดกล่องปุ๊บเปิดกล่องปุ๊บเปิดกล่องปุ๊บเห็นปะแป๊บเดียวเองนะครับผมนะก็ได้ประมาณเกือบล้านแล้วอ่ะนะครับผมนะเอ้ยได้คือประมาณเกือบแสนสิจะพูดเป็นล้านเลยอย่างเดียวก็ไม่ใช่นะฮะโอเคเปิดไปเปิดไปฮะเมื่อกี้มีอยู่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวดูกันนะฮะว่ามันจะได้เท่าไหร่ชึบชึบชึบนะฮะแล้วก็จึ๊บโอเคฮะดูดิแป๊บเดียวอ่ะแป๊บเดียวเองอะครับผมนะฮะก็ฟาร์มได้ประมาณ 250,000 แล้วอะดูดินะครับผมนะแล้ววิธีการโอ้ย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 หวัดดีดีอย่าฆ่าเราเลย <laughs> ดีนะฮะอย่าฆ่าเราเลย พอเราพูดดีปุ๊บเราจะทับ spawn กลับนะครับผมนะเพื่อที่จะบอกว่าไม่ให้เขามาไอ้นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะทับ spawn กลับแล้วก็อยากจะยิงเขาเมื่อกี้ อยากจะเหลี่ยมนะครับผมแต่เหลี่ยมไม่ได้เลยนะฮะโอเคครับผมนะแล้วเดี๋ยวเรามาลองปล้นแบบทางด้านอย่างอื่นบ้างนะฮะอย่างเช่นปล้นร้านค้าปล้นยังไงครับมันก็เหมือนกับการปล้นแบบเมื่อกี้เลยนั่นเองนะครับผมนะเหมือนกันเปียบๆเลยนะครับผมใช่ในการปล้นนะ ปล้นก็มันจะมีกล่องนะครับให้เปิดนะครับผมแล้วมันก็จะได้เงินตามจำนวน ของมันนะเนาะนะครับผมนะจำนวนของมันอ่ะใช่ยิ่งมาปล้นเยอะก็ยิ่งจะได้เยอะนะครับผมนะแต่มีข้อเสี่ยงในการที่อาจจะโดนตำรวจก็ได้นะครับผมนะตำรวจในเกมนะไม่ใช่ตำรวจในชีวิตจริงนะครับ นะฮะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการฟาร์มนะฮะเนี่ยเห็นป่ะแป๊บเดียวก็ได้แล้วจะ300,000แล้วครับทุกคนนะครับพอดีโคตรรวยเลยครับ ผมแนะนำให้ฟาร์มแบบนี้ไปก่อนนะครับเพื่อที่จะไปซื้อยศนะฟาร์มปุ๊บฟาร์มเสร็จไปซื้อยศนะครับผมไปซื้อยศให้ level max แบบผมเนี้ยใช่ไหมพอซื้อยศ level max แล้วทุกคนจะทำอะไรที่แบบว่าสะดวกสบายมากเลยนะครับผม สะดวกสบายจริงๆนะผมบอกเลยว่าสะดวกจริงอ่ะจริงนะฮะใช่ระบบโคตรจะดีเลยอ่ะนะใครที่แบบว่าชอบสายเนี้ยนะครับผมนะห้ามพลาดเลยนะอันนี้ไม่ได้โม้นะจริงจริงไม่ได้โม้นะครับผมอันนี้คืออะไรวะเดี๋ยวลองดูดิมันใช้ดูดิมันเป็นอะไร ยาเพิ่มเลือดเหรอ Help me เห็นปะดูดิ มันจะมีแบบว่า help me เห็นปะ help me เห็นปะครับผมนะอย่างเฟี้ยวครับผมนะแต่ผมไม่อยากจะเปิดมากกลัวโดนลิขสิทธิ์อ่ะ กลัวโดนลิขสิทธิ์อ่ะใช่แล้วมีอะไรที่ยังไม่ได้รีวิวอีกไหมอ่ะนะครับผมนะน่าจะไม่มีแล้วเนาะผมอยากรู้ว่าอันนี้คือปล้นแม็กเฮ้ย มีปล้นแม็กด้วยทุกคนผมไม่รู้เลยปล้นแม็กปันต้าจะได้เยอะแน่เลยอ่ะ โห3,900เหมือนกันนี่หว่า <laughs> 3,900เหมือนกันนี่หว่าไม่เหมือนกับปล้นธนาคารเนาะปล้นธนาคารผมว่าได้เยอะที่สุดแล้วนะครับผมนะใช่ ได้เยอะที่สุดแล้วในการปล้นธนาคารนะผมว่านะฮะ ก็ลองมาเล่นดูกันได้แล้วกันนะครับผมนะรายละเอียดผมจะทิ้งให้อยู่ใต้ description เลยนั่นเองนะครับผมนะแล้วในการปล้นคือมันรอ cooldown แค่2นาทีเองนะครับผมนะ2นาทีต่อ1รอบนะครับผมนะประมาณนั้นนะครับผมโอเคครับผมนะถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกันนะฮะส่วนถ้าสมมติใครเข้าแล้วนะครับผมนะช่วยคอมเมนต์ชื่อมาให้หน่อยนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะทำการให้ของนะครับผมหรือว่าทักไปถามแอดมินนะครับผมบอกว่าพี่ครับผมตามมาจากพี่เต๋าครับแอดครับผมตามมาจากพี่เต๋าครับผมนะเดี๋ยวแอดมินเขาจะมีของพิเศษให้แล้วกันนะไม่ใช่หรอกนะถ้าสมมติน้องไม่พูดน้องก็อาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับผมนะฮะโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมหรือเจอกันใหม่ stream หน้านั่นเองนะครับผมนะส่วน stream นี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะบ๊ายบายครับ
And how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright.